แก้ค่ะทุกคน ครูยะวาพาเที่ยวมั่งนะคะ พาทุกคนมาเล่ <laughs> บรรยากาศที่เขื่อนหัวช้างทุกคนตอนกลางคืน โอ้ไม่มีไฟเลยทุกคน ไม่มีไฟนะคะทุกคน โอ้ มีบล็อกบล็อกอยู่กี่ตัวเด็กเดียว
โอ้
สองตัว เขาไม่เปิดไฟนะคะ อาจจะว่า
ถ้าว่าคุยกับคนเต็มอยู่
โอ้อาจจะเป็นเพราะว่าคือเขาต้องการที่จะไม่อยากให้คนขึ้นมาช่วงกลางคืนอะไรพะนั้นเลยมั้งจ้า พอตาเปิดไฟนี่ครูยะเชื่อว่าคนเต็มแน่นอนนะคะ ถึงก็เลยคิดว่าเขาไม่เปิดไฟ เพื่อไม่ต้องการให้คน
แต่ว่าปิดหมดโซลาร์เซลล์ก็ปิด
ขึ้นหรือมานะคะ บางทีมันก็เสี่ยงทุกคน นะมันก็เสี่ยงหลายๆอย่างเพราะว่ามีคนอ่ะ โอ้ มีเรือนะคะทุกคนแต่เห็นเป็นไฟนั้นคือเรือ เรือที่จอดเอ๊ะเรือที่อยู่ริม อยู่ในน้ำนะไม่แน่ใจว่าเขามาทำไรนะมีอยู่สองดวง มีเรืออยู่สองดวงอืมมีเรือสองดวงมีไฟอยู่สองดวงทุกคน และก็จะมีบ้านนั่นน่ะตรงนั้นค่ะ บ้านตรงนี้ อันแบบไฟบ้านมา ไม่ใช่บ้านของ น้ำสุแอนด้วยนั่นไม่ใช่ที่ น้ำสุแอนลงไปเลยโดบางเขแรงตรงนั้น ไม่ใช่โอ้นี่เราตึงทางลงเลยทุกคน ลงลงลง โอ้ยมันเป็นทางลง ขนข้างชัน พอมันไม่มีไฟมันพาไอ้เล่แบบ เบิดอู้เบิดตานะคะทุกคนแหละถึงกาอ่าเฮ้ยมีความรู้สึกว่า เสียวน้อยๆ <laughs> อาศัย แสงไฟจากหน้ารถยนต์นะคะที่ไปกระทบกับ กับอะไรนั่นเขาเรียกว่าอะไร
เรา
ราว ราวที่ข้างถนนนะคะทุกคนถึงมันก็สะท้อนมากทำให้เห็นเป็น รั้วตรงเนี้ยคือถนนอะไรพวกเนี้ยขอบถนนอะไรประมาณนั้น เออพอไม่มีไฟนี่มันก็พาให้ เสียวๆเหมือนกันนะคะทุกคน เสียวในแต่นี้ไม่ใช่เสียวอะไรนะเสียว เล่ทางไม่ใครเห็นอะไรพะนันไม่ใช่ว่าเสียวให้เอิญนะทุกคนนะ แต่เดี๋ยว <laughs> กลายเป็นว่า พอเราว่าเสียวเสียวเพิ่นว่าเป็นในเอิญเสียแต่เดียวไม่จ่ายนะคะทุกคน คือเพราะว่ามันไม่มีไฟมันก็เหมือนอู้เบิดตาเบิดอู้เบิดตาได้ปะเนี่ยมันเล่ทางไม่ค่อยเห็นอ่ะประมาณนั้นเองแค่นั้นเองทุกคน โอเคตอนนี้เราก็ออกจาก เขื่อนหัวช้างนะคะ ขออนุญาตพามาเล่ บรรยากาศเขื่อนหัวช้าง ตอนกลางคืน สวัสดีจ้า